คือนี่อาจจะเป็น หรือว่ามือนี้เป็นมือดีเนาะ เพื่อ แฟนๆผู้ใดอยากผูกคอต่อแขนกัน ค่ะก็ขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ อยากให้แอนบอย มาเรื่อยๆ ค่ะ จอดรถไว้บ้าน เดินทางโดยรถไฟนะคะมีทั้งรถไฟไทย รถไฟสายสีแดงบ่เปลืองน้ำมันรถบ่ติดบ่เกิดมลภาวะเป็นพิษ เพราะฉะนั้นนับแต่นี้ต่อไป เดินทางโดยรถไฟดูดู กาสิได้เบิ่งแอนกับบอยดูดูค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะแม่
ขอบคุณครับ
ขอให้รวยๆสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณครับแม่ก็แม่ต้องบอกว่าขอให้แอนอรดีรักบอยศิริชัยมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
แม่พูดให้หน่อย
ไม่ต้องบอกดูตาก็รู้
เออ
บอยจะรักเดียวใจเดียวหรือเปล่าไม่รู้นะแต่แอนน่ะรักเต็มที่นะ
ขอบคุณค่ะแม่
ครับ ครับขอบพระคุณในความเมตตาของคุณแม่สิทธิรัตน์นะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บหนึ่งครับผม
ครับวันนี้